มึงหลอกกูละ ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยยังไง เฮ้ย เหนียวมึงไม่ต้องกินแล้วกูให้โลมากินหมด
ว้า หมดเลย
เฮ้ยมันจะมาอีกวะ
มาวนอย่างนี้ ตัวเดียวเอง
เออ โอ้ เฮ้ย เจ๋วอ่ะ โอ้ยอยู่นู่น ไปแล้วมั้ง ได้กูอ่ะ